สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับผมบัณฑิตคงประสิทธิ์นะครับนักจิตวิทยาครับ
ค่ะ ดิฉันนะคะ นิตาละหามะค่ะ นักจิตวิทยาค่ะ
ครับก็พบกับพวกเราเช่นเคยครับในรายการ Healthy Mind ขยับใจมาใกล้กันครับวันนี้เสนอในตอน
Self Compassion นะคะ รักตัวเองให้มากขึ้นด้วย
สติเมตตาครับ
สติเมตตาค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เราก็ยังคงอยู่ในสถานการณ์โควิดนะคะ
ครับ
นะคะ ซึ่งเป็นไงคะ ตอนนี้นะคะ โควิดเป็นไงทำให้ชีวิตของพวกเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเยอะแยะเลยนะคะ
อืม
เอ่อ ทำให้การดำเนินชีวิตเปลี่ยนไปเนาะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าประชาชนทั่วไป ทุกคนมีผลกระทบด้วยกันทั้งนั้นเนาะ แล้วก็ ทีนี้การผลกระทบตรงนี้ค่ะโดยเฉพาะเรื่องของความเครียดความกดดันนะคะแล้วก็ความวิตกกังวลต่างๆไม่ต้องบอกเนาะเยอะแยะมากมายนะคะระยะเวลาที่เราต้องอยู่กับสถานการณ์โควิดนานๆอย่างนี้ค่ะเนาะไม่ส่งผลดีต่อสุขภาพร่างกายแล้วก็สุขภาพจิตใจของเราเลยนะคะน้องโก้
อืม ครับ
เนาะมันไม่มันไม่แจ่มใสไม่สดชื่นเนาะ
อืม
ทำอะไรก็รู้สึกเหมือนเบิร์นเอาท์อะค่ะเบิร์นเอาท์คืออะไรน้องโก้ภาวะ
อืม อืมครับ ก็เป็นภาวะหมดไฟก็คือหมดหมดความสนเอ่อสิ้นความสนใจจากการงานของเราครับ
เออ รู้สึกทำอะไรมันไม่สนุกเหมือนเดิมเนาะน้องโก้เอออยากจะเที่ยวก็ไม่ได้เที่ยวนะคะ
อืม อืมใช่ ครับ อืม
ทีนี้ก็เลยมานั่งแบบคิดอะค่ะว่าเออเราจะหาวิธีการยังไงดีที่ทำให้เรารู้สึกว่า
อืม
เรามีไฟเราสนุกเรามีพลังกับกับกับเรื่องราวแย่ๆแบบนี้แล้วพี่นิดก็ไปเจอมาเรื่องนึงอะค่ะซึ่งมีชื่อว่า
อืม
Self Compassion ซึ่งแปลว่าสติเมตตา
อืม
อ่านอ่านไปแล้วก็พบว่ามันเข้าใจยากค่ะน้องโก้
อืม อืม ครับ
แล้วก็นึกถึงน้องโก้เลยเพราะน้องโก้เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของสติบำบัดแต่สติเมตตาเนี่ย
อืม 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 อืม
ไม่แน่ใจว่ามันคือสติบำบัดด้วยหรือเปล่านะคะวันนี้ก็เลยถือโอกาสนี้นะคะให้น้องโก้ตอบตรงนี้เลยดีกว่านะว่าสติเมตตามันคืออะไรคะ
อืม ครับจริงๆถ้าเราไม่ได้พูดในเทอมเอ่อในลักษณะของการบำบัดเนาะตัวสติเนี่ยก็จะมีอยู่ในตัวของทุกคนอยู่แล้วนะครับมันเป็นจิตที่มีคุณภาพอย่างหนึ่งเพียงแต่ว่าเราไม่ค่อยจะมีโอกาสนำออกมาใช้งานกันถ้าพูดในสถานการณ์โควิดเนี่ยตัวสติเนี่ยก็จะมีบทบาทที่ค่อนข้างเยอะนะที่จะ
อืม ค่ะ
นำเอาคุณภาพของจิตตัวนี้ครับมาใช้ในการฝึกเพื่อลดความตึงเครียดความกังวลใจหรือความไม่สบายใจลงได้นะครับถ้าพูดในเรื่องของความเมตตาเนี่ยคนที่น่าจะมีความเมตตาต่อตัวเองมากที่สุดนะครับก็โดยเฉพาะคนที่
อืม ค่ะ
มีการติดเชื้อครับหรือในบ้านของเขานะมีญาติพี่น้องติดเชื้ออยู่นะครับก็อาจจะมีความรู้สึกทุกข์ทรมานทางใจเกิดขึ้น
อืม ค่ะ อืม
ยกตัวอย่างเช่นความรู้สึกเศร้าที่เกิดจากการตำหนิหรือโทษตนเองนะว่าบางทีเราอาจจะเป็นต้นเหตุทำให้คนในบ้านติดเชื้อนะหรือแม้แต่คนในบ้านกันเองเนี่ยครับก็อาจจะมีการโทษคนอื่นว่าคนนั้นคนนี้นะครับไปนำเอาเชื้อมาแพร่ทำให้เราติดไปด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ถ้าเราไม่โทษตัวเองเราก็โทษคนอื่นเนาะ
ใช่ครับซึ่งก็จะเกิดความไม่สงบทางใจหรือเกิดความทุกข์ทางใจเกิดขึ้นนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
ครับตัวจิตที่มีคุณภาพอย่างหนึ่งก็คือตัวสติเนี่ยครับซึ่งมีอยู่ในตัวทุกคนเนี่ยก็สามารถนำมาใช้ในการฝึกฝนตนเองเพื่อให้เกิดความมีเมตตาต่อตนเองได้
อืม
นะครับแต่ว่าการที่จะมีเมตตาต่อตัวเองได้เนี่ยครับก็อาจจะต้องมี
ค่ะ
ขั้นตอนของการฝึกอยู่บ้าง
อืม
นะซึ่งจริงๆการฝึกสติกับการฝึกเมตตาเนี่ยก็อาจจะเป็นสองเรื่องใหญ่ นะครับก็อาจจะต้องฝึกสติก่อนแล้วก็ค่อยต่อยอดไปสู่การยกระดับจิตให้มีความเมตตาต่อตนเองแล้วก็นำไปสู่การเมตตาต่อผู้อื่นอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกอยู่บ้างนะครับแต่ว่าในเวทีนี้เราก็จะขออธิบายสั้นๆเพื่อให้แต่ละคนเนี่ยได้ฝึกไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะแสดงว่าเราต้องฝึกด้วยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ
แล้วก็ไม่ได้ฝึกครั้งเดียวต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกหลายๆครั้งเหรอคะน้องโก้
อืม อ่า อ่าครับคือถ้าคือถ้าเกิดว่าเราจะฝึกเพิ่มคุณภาพสติจริงเนี่ยอาจจะต้องค่อยๆฝึกฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอนะครับแต่ว่าเราก็สามารถฝึกขั้นต้นเพื่อให้สติเนี่ยเริ่มทำงานได้นะฝึกได้โดยไม่ยากนะครับ
อืม ค่ะ แล้วสติเมตตาคำว่าสติเมตตานี่คือมันมันมีอะไรมาเกี่ยวข้องบ้างอะคะน้องโก้ฝึกเราได้อะไรเออแล้วมันมีวิธีการยังไงอะคะน้องโก้
ครับการการที่จะยกใจเราสู่การฝึกสติเนี่ยครับคือเราก็จะต้องมีความคิดความเชื่ออยู่สองข้อก่อนในข้อแรกก็คือข้อแรกก็คือเราจะต้องสร้างความรู้สึกเห็นอกเห็นใจตัวเองก่อน
สองข้อนะคะ หนึ่งต้องมีความเห็นอกเห็นใจ
อ่าครับ
ไม่ใช่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นต้องเริ่มต้นที่ตัวเองก่อนนะคะ
ใช่ ครับ ต้องมีความคิดมีความเชื่อพื้นฐานว่าตัวเราเนี่ยมีความน่าเห็นใจว่ากำลังเผชิญอยู่กับความทุกข์อยู่นะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วความทุกข์หรือความไม่สบายใจที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยไม่ว่าจะมากน้อยแค่ไหนนะถ้าเราลองให้โอกาสกับตัวเองเนี่ยครับหยุดดูสังเกตความไม่สบายใจนั้นนะฮะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะเริ่มเห็นความรู้สึกนั้นเนี่ยมากขึ้น
ฉันกำลังรู้สึกทุกข์ใจกับสถานการณ์โควิดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ คือผมจะบอกว่าเพียงเราแค่หยุดดูนะฮะเราก็จะเห็นว่าความรู้สึกนั้นเนี่ยมันมีความรู้สึกแบบไหน
โอเค
นะเป็นระดับความรุนแรงหรือความทุกข์ใจนั้นเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนนะก็จะเกิดขึ้นจากการที่เราหยุดก่อน
ค่ะ
หยุดแล้วก็ดูแล้วก็เห็น นะครับแค่เราให้โอกาสตัวเองเนี่ยครับได้สังเกตความรู้สึกนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นอย่างหนึ่งเกิดขึ้นก็คือเห็นความทุกข์ชัดขึ้น
อืม อืม
ชัดขึ้นมาหน่อย นะพอเราพอเราเริ่มเห็นความทุกข์เกิดขึ้นเนี่ยเราก็เห็นว่ามันเกิดขึ้นกับตัวเรามันไม่ได้เกิดขึ้นกับใคร
อันนี้ ค่ะ
นะครับ
อืม
ซึ่งในตอนนี้เองเนี่ยจิตที่มีคุณภาพที่เรียกว่าสติเนี่ยมันก็จะเริ่มทำงานแล้ว นะครับพอมีสติเกิดขึ้นเราก็จะพิจารณาต่อไปว่าความรู้สึกไม่สบายใจเหล่านั้นเนี่ยพอสติเกิดขึ้นนะครับเราก็จะพบกับความ รู้สึกไม่สบายใจเหล่านั้นต่อไปว่า
ค่ะ
ตัวเรากำลังเผชิญอยู่กับความรู้สึกทุกข์อย่างน่าเห็นใจเลยทีเดียวนะ
มองเห็นความทุกข์ของตัวเองแล้ว
อ่าใช่เราก็จะเห็นความทุกข์ว่าตัวเราเนี่ยพอสติเกิดขึ้นนะครับเราก็จะพิจารณาได้ว่าความรู้สึกไม่สบายใจเหล่านั้นเนี่ย
ค่ะ
เรากำลังเผชิญอยู่กับความรู้สึก อย่างน่าเห็นใจเลยทีเดียวในตอนนี้เองนะครับความเมตตาต่อตัวเองเนี่ยก็จะเกิดขึ้นลางๆแล้ว ครับ เราก็จะเห็นความรู้สึกภายในลักษณะของการเห็นอกเห็นใจตัวเองมากขึ้น นะเริ่มรักแล้วก็สงสารตัวเองครับที่เราต้องเผชิญอยู่กับความทุกข์
ชอบประโยคนี้มากเลยเนาะเออก็คือแบบเราเริ่มเห็นความทุกข์ของตัวเองแล้วพอเราเห็นความทุกข์ปั๊บเราก็จะเกิดความรู้สึกว่าเออฉันสงสารตัวเองจังเลย
อืมใช่ครับ
รักตัวเองจังเลยค่ะ
อืม ครับด้วยกลไกนี้ก็จะทำให้เราแบบรู้สึกรักตนเองแล้วก็เริ่มที่จะสร้างความเมตตาต่อตัวเองเนี่ยให้เกิดขึ้น
อืม
แล้วเราก็เริ่มอยากที่จะออกจากความทุกข์หรือความไม่สบายใจเหล่านั้นนะครับด้วยการฝึกสติยังมีอีกข้อหนึ่งที่เป็นความรู้สึกพื้นฐานที่จะต้องสร้างความรู้สึกให้เกิดขึ้นคือการเข้าใจว่าในโลกนี้มันมีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็เราก็กำลังเผชิญอยู่กับความเปลี่ยนแปลงนั้นไปด้วยกัน
ค่ะ ข้อที่สองใช่ไหมคะ อืม
ทีนี้พอจะสังเกตได้ไหมฮะว่าในยุคโควิดเนี่ยเราเผชิญกับเหตุการณ์อะไรบ้างที่เผชิญเหตุการณ์ไปด้วยกัน
ก็คือเป็นเรื่องของความเข้าใจในความเป็นมนุษย์ที่เราต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่เหมือนเหมือนกันใช่ไหมคะ
อือฮึ อืม ครับ
ก็คือว่ามันเป็นความทุกข์หรือความสุขที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้จากสถานการณ์โควิดเนาะ
อืม อืม ครับ
ทำให้ทุกคนต้องมีการปรับตัวใหม่
อืม
หรือว่าเจอกับความยุ่งยากความลำบากหรือความรู้สึกที่แย่ๆเหมือนกันไม่ใช่แค่เราคนเดียว
อืม อืมอืม
คนอื่นๆก็เจอเหมือนกันทั้งหมด
อืม อ่า
ใช่ไหมคะพี่โก้
ใช่ครับแล้วการที่เราเข้าใจความรู้สึกพื้นฐานสองข้อคือเราเริ่มเห็นอกเห็นใจตัวเองมากขึ้นแล้วก็เข้าใจว่าคนอื่นก็เผชิญกับเหตุการณ์เดียวกับเราเผชิญอยู่กับความทุกข์ด้วยกันเหมือนกันทั้งหมด
ค่ะ อ่า โอเคนี่หลักก็คือก่อนที่เราจะฝึกสติ
นะครับ
เมตตาเราต้อง เอ่อให้หลักสองข้อนี้เกิดขึ้นมาก่อนนะคะก็คือหนึ่ง
อืม
เอ่อเห็นอกเห็นใจตัวเองเห็นความทุกข์ของตัวเองแล้วเกิดความสงสารตัวเองและอยากที่จะรักตัวเองนะคะส่วนข้อที่สองนะคะ
อืม อืม อืมครับเกิดความรักตัวเองครับ
เอ่อให้มันเกิดความรู้สึกว่าไม่ใช่ฉันที่ต้องเจอเรื่องเลวร้ายอย่างนี้เพียงแค่คนเดียว
อืม อืมครับ
คนอื่นเขาก็เจอเรื่องราวสถานการณ์แบบนี้เหมือนกับเราไม่ต่างกัน
อืม อืม
อาจจะต่างกันตรงที่ความรุนแรง
อ่า
ระดับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
อ่า
อย่างด้วยความรู้สึกความเข้าใจพื้นฐานสองข้อนี้ครับเดี๋ยวเราก็จะลองมา
ค่ะ
ฝึกสติทำสติเมตตาไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะมีบทพูดบทพูดนะครับการฝึกสติเมตตานะครับแล้วก็เดี๋ยวทีนี้ก็จะลองทำไปด้วยกันหรือคนที่ดูไลฟ์อยู่นะครับก็สามารถฝึกไปด้วยกันได้นะครับ
เรา ตอนนี้เรามาเริ่มสู่ขั้นตอนของการฝึกใช่ไหมคะน้องโก้
นะครับ
ค่ะก่อนอื่นที่นี่ต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็ก่อนที่จะยกระดับใจสู่การมีสติเมตตานะครับก็ควรจะต้องฝึกสมาธิก่อนช่วงสั้นๆนะประมาณสักหนึ่งนาทีสองนาทีนะครับเริ่มต้นด้วยการนั่งตัวตรงศีรษะตรงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลับตาเบาๆครับลองหายใจเข้าออกยาวๆสักห้าครั้งนะ ให้จิตใจจดจ่อกับความรู้สึกของลมหายใจที่ผ่านเข้าออกบริเวณปลายจมูกครับ ดูไปให้ต่อเนื่องด้วยลมหายใจปกติครับ มีความคิดเกิดขึ้นก็รู้ตัวไม่คิดตามนะครับ ครับเราก็จะออกจากการฝึกสมาธิขอให้ยังคงหลับตาต่อไปนะครับ แล้ว พยายามมีสติอยู่กับการรับรู้ลมหายใจไปให้ต่อเนื่องนะครับ ค่อยๆยกแขนแล้วก็ ฝ่ามือทั้งสองข้างนะกุมเข้าด้วยกันแล้วก็มาวางไว้ที่หัวใจนะครับ วางไว้ที่หัวใจของตัวเองนะครับ แบฝ่ามือลาบไว้ที่หัวใจเลย ครับให้เรารู้สึก สัมผัสนะ ความอุ่น ของฝ่ามือบริเวณหัวใจสักครู่หนึ่ง เพื่อเตือนสตินะครับให้เรามีความเมตตาต่อตัวเอง พยายามที่จะตามรับรู้ลมหายใจไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยๆวางแขนลงไว้ข้างลำตัวเหมือนเดิมครับช้าๆ หลับตาต่อไปนะครับต่อไปนี้เราจะมาดูความรู้สึก บนร่างกายนะครับตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้านะครับ โดยในขณะที่ดูความรู้สึกในแต่ละส่วนหากมีความรู้สึกรุนแรงหรือไม่สบายใดๆนะครับ ก็ให้เฝ้าสังเกตดูความเปลี่ยนแปลงของความรู้สึกนั้นโดยไม่ต้องตอบโต้ ในในตอนท้ายของความของการสำรวจนั้นลองพูดกับตัวเองนะครับ พูดขอบคุณ ส่วนของร่างกายส่วนนั้นนะครับที่ได้ทำประโยชน์ให้กับเรา แล้วก็เลื่อนไปสำรวจความรู้สึก ค่อยๆยกมือขึ้นมาทั้งสองข้างครับขึ้นมากอดตนเองอย่างนุ่มนวล ครับกอดให้ตัวเองที่ท่าที่เรารู้สึกว่ากอดแล้วรู้สึกอบอุ่นที่สุด เพื่อเตือนให้ตัวเองมีความรักความเมตตาแล้วก็รู้สึกขอบคุณไปยังส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ โดยเริ่มที่ หนังศีรษะในขณะนี้ เรารู้สึกขอบคุณ สมองนะครับที่ปกป้องเรา รู้สึกขอบคุณดวงตาแล้วก็หู ที่ช่วยนำทางแล้วก็รับส่งข้อมูล รู้สึกขอบคุณลำคอนะฮะที่รองรับลำคอให้ตั้งตรง ขอบคุณแขนแล้วก็มือที่ทำงานทั้งวัน เรารู้สึกขอบคุณหัวใจที่ทำงานโดยไม่หยุดมาตลอดชีวิต รู้สึกขอบคุณปอดที่ฟอกเลือดไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย และขอบคุณทางเดินอาหารที่ต้องย่อยอาหารเป็นพลังงานให้แก่เรา เรารู้สึกขอบคุณเท้าที่พาเราไปทุกหนทุกแห่ง ถ้ามีความรู้สึกรุนแรงส่วนใดนะครับ ก็ลองหยุดดูสังเกตความรู้สึก ว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะครับแล้วก็การหมดไปของความรู้สึกนั้นด้วยใจที่ปล่อยวาง ขอให้เรากอดตนเองอย่างนุ่มนวล เพื่อเตือนสติ แล้วก็ส่งความรักความเมตตาไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย และให้รู้สึกถึงสัมผัสของอ้อมกอดนี้สักครู่หนึ่ง แล้วลองพูดกับตนเองในใจว่า ขอให้ฉันมีความสุข ขอให้ฉันมีความสงบ ขอให้ฉันมีมิตรไมตรี ขอให้ฉันเป็นอิสระจากความทุกข์ทั้งปวง ถ้าจิตใจวอกแวกนะครับ คิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ให้รู้ลมหายใจมากขึ้นนะครับ กลับมารู้ลมหายใจนะครับ ลองดื่มด่ำกับความรู้สึก ความปรารถนาดีที่มีต่อตนเองครับ หายใจเข้าออกช้าๆ แล้วก็วางแขนไว้ข้างลำตัวตามเดิม ค่อยๆลืมตาขึ้นครับ รู้สึกเป็นไงบ้างครับฝึกครับ
ความรู้สึกนะคะก็ เริ่มต้นจากความรู้สึก เศร้าเนาะ
อืม
นึกถึงปัญหาของตัวเองความเครียดความกดดันต่างๆนะคะแต่พอได้ฟังสิ่งที่น้องโก้บรรยายแล้วก็พูดไปอะค่ะ
อืม อืม
มันรู้สึกดีมากเลยที่เออเนาะเราเราได้กอดตัวเองนานแค่ไหนแล้วที่เราไม่เคยกอดตัวเองเลยนะคะเราได้แต่กอดแต่คนอื่นเนาะอ่าหรือว่าถูกคนอื่นกอด
อืม ครับ ครับ
แต่มาวันนี้อะค่ะก็พี่นิดก็ได้รู้สึกว่าเออเรากอดตัวเองได้ด้วยมันรู้สึกดีแล้วก็ที่สำคัญเราได้เมื่อไหร่ที่เราเรารู้สึกดีกับคำ
อืม อืม อืม
คำพูดที่ได้ปลอบตัวเองคำพูดที่เราได้ขอบคุณตัวเราเองนะคะ
อืม ครับ
ทำให้เรารู้สึกมีพลัง ขึ้นมาเป็นพลังเล็กๆเป็นพลังที่อ่อนโยนทำให้เรารู้สึกว่าเออการอยู่บนโลกใบนี้กับปัญหาต่างๆ
อืม ครับ อืม อืม
มัน มันอยู่ได้ด้วยกำลังใจ
อืมเราก็สามารถอยู่ได้
ใช่เรามีพลังอะไรบางอย่างที่ทำให้เราอยู่ได้ค่ะ
ครับ หรือรู้สึกรักแล้วก็เห็นใจตัวเองมากขึ้นเห็นว่าเรากำลังเผชิญกับความทุกข์แล้วก็สงสารเห็นใจตัวเอง
ใช่ค่ะ
ครับแล้ว ในการฝึกครั้งนี้มีข้อติดขัดตรงไหนบ้างครับ
มีข้อติดขัดอะไรบ้างมีค่ะ เอ่อ ตอนตอนในช่วงแรกของการฝึกนะคะเมื่อกี้อย่างที่บอกไปเนาะว่าเรารู้สึกแย่กับปัญหาค่ะพอ
อืม
พอน้องโก้บอกว่าให้เรารู้สึกดีๆกับตัวเองตอนที่เราแบบขอบคุณตัวเองนะคะแต่ตอนนั้นนั้นคือที่รู้สึกเศร้า
อืม
พอเรากอดตัวเองเรารู้สึกเศร้าแต่น้องโก้บอกว่าให้เรารู้สึกดีๆกับตัวเองพี่ก็เลยแบบเอ๊ะทำไมพี่พี่รู้สึกเศร้าจังเลย
อืม
ค่ะ
ครับจริงๆก็เป็นกลไกปกติของมนุษย์นะครับเวลาเราเริ่มมาหันหันมาสังเกตตัวเองอย่างมีสติเนี่ยครับความรู้สึกเหล่านั้นมันก็จะชัดขึ้น
อืม
นะมันทำให้เราเห็นตัวเองว่าเรากำลังเผชิญกับความทุกข์กับความรู้สึกในทางลบมากขึ้นมันก็เป็นเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะพัฒนาสติผมคิดว่าพี่มาถูกทางนะครับเพียงแต่ว่าก็ให้เราพยายามที่จะรับรู้ความรู้สึกเหล่านั้นเนี่ยไปเรื่อยๆโดยที่ไม่เอาตัวเองเข้าไปกอดรัดความรู้สึกนั้น แล้วก็กลับมาอยู่ที่ลมหายใจความรู้สึกเหล่านั้นก็จะหายไปได้ครับ
อืม อ่า ใช่ค่ะมันจะเป็นคือถ้าใครที่ได้ลองฝึกทำอะค่ะก็จะรู้สึกเนาะว่าในช่วงต้นเราจะรู้สึกเศร้ารู้สึกแย่จมอยู่กับความทุกข์ของตัวเองเนาะ
อืม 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 ครับ อืม
แต่พอหลัง หลังจากนั้นนะคะน้องโก้
อืมอืม
เอ่อน้องโก้จะว่าอะไรไหมถ้าพี่รู้สึกง่วง
อืม อืมอ๋อครับ
ใช่ค่ะพี่รู้สึกง่วงกับกับ
อ่าฮะ
ตอนที่กำลังขณะฝึกอะค่ะ
ครับ ครับก็ต้องตอบว่าจริงพอคนเราเริ่มฝึกจิตนะครับร่างกายสงบจิตใจผ่อนคลายก็จะเกิดอาการง่วงได้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับหมายความว่าพอร่างกายผ่อนคลายคนเราก็จะง่วง
ค่ะ
นะแต่ว่าถ้าเราปล่อยให้ความง่วงมันเข้ามาครอบงำเราก็อาจจะฝึกไม่จบฝึกไม่สำเร็จ
อืม อืม
งั้นก็อาจจะต้องมีการจัดการกับความง่วงนะครับด้วยการพยายามยืดตัวให้ตรงก็ได้ หรือหายใจเข้าออกลึกๆนะครับแล้วก็กลับมามีสติในการที่จะอยู่กับลมหายใจต่อไปแล้วก็ฝึกต่อไปจนจบ
อ๋อ ค่ะ อืม
ก็อาจจะทำให้หายง่วงได้ครับ
แสดงว่าความง่วงเป็นเรื่องปกติหลังจากที่เรารู้สึกว่าเราผ่อนคลายแล้ว
ใช่ อ่าใช่ครับ
แสดงว่าทุกคนก็มีโอกาสที่จะหาวหรือว่าง่วงได้
อืม อืม ครับ
อันนี้ข้อที่สามปัญหาที่สามนะคะ ถามเผื่อคนที่อยู่โรงพยาบาลสนามเนาะ
อืมครับ
สำหรับคนที่ติดโควิดอะค่ะเราจะมี อาการอย่างหนึ่งหรือที่เรียกว่าไอนะคะ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าขณะที่เราฝึกไปแล้วเราแบบไอ
อืมครับ
<coughs> อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เราจะฝึกต่อไปได้ไหมคะหรือว่ายังไงคะน้องโก้
อ่า ครับก็ การไออย่างนี้ก็เป็นเรื่องปกติเนาะเพียงแต่ว่าถ้าเราฝึกอยู่กับคนอื่นก็หนึ่งเลยต้องใส่แมสเนาะรักษาระยะห่าง นะครับการไอนี้มันเป็นกลไกปกติของร่างกายของมนุษย์เนาะเวลาเผชิญเชื้อโรคเนี่ยครับก็จะไอขับออกมางั้นมันห้ามไม่ได้มันเป็นอัตโนมัติของร่างกายไม่มีใครห้ามไอได้เนาะ
ค่ะ อืม
ครับงั้นก็ก็ให้ฝึกต่อไปแต่ว่าถ้าการไอมันรบกวนมากๆจริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องชะลอการฝึกหรือ
ค่ะ
อะไรนะรับประทานยาแก้ไออะไรเงี้ยนะนะครับแต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นในระหว่างการฝึกเราก็พยายามที่จะรับรู้รู้ลมหายใจมากๆนะครับแล้วก็รับรู้ว่าเรากำลังไออยู่
อืม อืม
นะครับสรุปก็คือไอจริงๆมันก็ห้ามไม่ได้เนาะเราก็ต้อง มีสติแล้วก็รับรู้อาการของของการไอ ครับ
สรุปก็คือว่า ทำไปด้วยแล้วก็ไอไปด้วยได้ปกตินะคะไม่ต้องไปกลั้นไม่ให้ไอ
อืม อืม ครับ อ่าใช่ก็ไม่ควรกั้นเนาะอ่า
ค่ะก็คือไอได้นะคะ
ครับ
ค่ะ เอ่อส่วนข้อสุดท้ายนะคะพี่นิดอยากรู้อะค่ะว่าเออ
อืม อืม
การฝึกตรงนี้อะค่ะเราสามารถทำได้
อืม
มีข้อจำกัดไหมคะว่าแบบเออสถานที่ตรงนั้นห้ามทำนะหรือว่าวันในหนึ่งวันเราสามารถทำได้กี่ครั้ง
อืม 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 อืม
เพื่อให้เกิดผลดีอะค่ะ
ครับ จริงการทำสติเมตตานะครับก็จะเป็นการต่อยอดจากการฝึกสติก็ควรจะต้องฝึกเป็นประจำ
อืม
นะในทุกๆวันนะเช่นเราอาจจะเซตว่าในช่วงเช้าตอนตื่นนอนนะหรือบางคนอาจจะฝึก ช่วงก่อนก่อนที่เราจะนอนหลับก็ได้นะครับอาจจะห้านาทีสิบนาทีนะถ้าทำตามที่ข้อแนะนำเมื่อกี้นะครับหรือหรือในระหว่างวันเราอาจจะฝึกสติเมตตาย่อยๆได้เช่น
อืม ค่ะ
คำพูดเหล่านั้นนะที่ที่เมื่อกี้ครับได้ได้ทดลองฝึกนะเช่นขอให้ฉันมีความสุขมีความสงบมีมิตรไมตรีแล้วก็เป็นอิสระจากความทุกข์ทั้งปวงซึ่งข้อความเหล่านี้เราสามารถนำมาใช้ได้ในระหว่างวันโดยไม่จำกัดเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากใช้เราก็ใช้ได้ตลอดเวลา
อื ม อ๋อคือเราเราไม่เราอาจจะไม่ต้องแบบทำมือขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็แต่เราก็ให้จำคำพูดเมื่อกี้ไว้เนาะเราก็ให้พูดกับตัวเองไว้อ๋อ
อืม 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 ครับ ครับนะครับพอฝึกสติเมตตาแล้วไหมครับ ไม่ทราบว่าท่านผู้ที่ชมไลฟ์อยู่เนี่ยสามารถที่จะเริ่มมีความรักตนเองเห็นใจตัวเองแล้วก็มีเมตตาต่อตัวเองมากขึ้นไหม
อืม
ทีนี้ฝึกเป็นไงบ้างครับ
ค่ะก็จะบอกว่าตอนแรกเนาะที่พี่นิดอ่านมานะคะคำว่าสติเมตตาคือเข้าใจว่ามันคืออะไรแต่ไม่เข้าใจ
อืม อืม
มากเท่ากับได้ลองฝึกทำเองพอเราทำเองอะค่ะเรารู้สึกว่าเราสัมผัสได้เลยเนาะถึงการมองเห็นปัญหาการเข้าใจปัญหาของตัวเองนะคะ
อืม อืม ครับ
แล้วก็มันทำให้เรา ที่สำคัญคือมันทำให้เราตระหนักรู้อะค่ะว่าเออปัญหาเนี้ยมันเราไม่ได้เกิดขึ้นคนเดียวเนาะคนอื่นเขาก็เจอเหมือนเรา
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะทำให้เรารู้สึกว่า เราไม่ได้แย่นะคะ
ครับ
อ่าแล้วก็ที่สำคัญมันทำให้เรารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่อ่อนโยนในตัวเองนะคะทำให้เราไม่ตัดสินไม่กล่าวโทษตัวเองไม่ลงโทษตัวเองไม่ทำให้ตัวเองหมดไฟหรือหมดพลังนะคะเพราะฉะนั้นการการฝึกสติเมตตาเป็นวิธีหนึ่งที่มันแบบมีคุณภาพจริงๆอยากจะให้ทุกคนนะคะได้ลองฝึก
อืม อืม ได้ อืม ครับ ครับ
แล้วจะรู้ค่ะว่ามันดีมากค่ะ
ครับก็จะขอให้แนะนำลองฝึกไปเรื่อยๆนะครับจนเป็นวิถีชีวิตประจำวันก็จะได้ผลดียิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
พอฝึกไปนะครับเราก็จะรับรู้ว่าจริงๆเนี่ยสติเป็นสิ่งที่ทุกคนมีอยู่ในตัว ถ้าเราหยุดให้โอกาสกับตัวเองนะครับหันมาสังเกตความรู้สึกภายในปลอบโยน สร้างสติเมตตาต่อตนเองนะครับต่อให้โควิดจะ ยาวนานออกไปนะ ต่อให้โควิดจะยาวนานออกไปอีก เราก็จะดำเนินชีวิตต่อไปได้ด้วยความสงบ
ค่ะก็ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณตัวเองนะคะแล้วก็ขอบคุณ
ครับ
น้องโก้นะคะที่แบบเปิดโอกาสนะคะให้เราได้มี
อืม อืม
มีเวลาได้ทำการฝึกสตินะคะแล้วก็อยากให้ผู้ที่ชมตรงนี้ค่ะได้ลองกลับไปทำเนาะแล้วจะได้รู้วิธีการนะคะว่าเออการเมตตาต่อตัวเองทำยังไงแล้วมันจะทำให้เรามีพลังในการใช้ชีวิตต่อไปนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะเวลาก็หมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะคะ
ครับ
พวกเรานะคะก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้
ครับพบกันโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ